กรรไกรตัดผ้าที่พี่อารีเลือกใช้นะคะ จะเป็นยี่ห้อพินนะคะ ยี่ห้อพิน ซึ่งก่อนหน้านี้ซื้อสีแดงมาใช้ได้ประมาณ 5 ปีกว่านะคะ 5 ปี 6 ปีแล้วนะ ตัวนี้นะคะ ยังคมอยู่นะ ยังคมอยู่ เขาจะแถมมาพร้อมกับที่ตัดด้ายหรือกรรไกรตัดด้ายแบบนี้นะคะ อันนี้เขาก็แถมมานะ ตัวสีดำนี้กำลังสั่งซื้อมาใหม่ยี่ห้อเดียวกันนะแล้วเขาก็แถมมาเหมือนกันแบบนี้เลยนะยี่ห้อเดียวกันนะ แต่พี่อารีเพิ่มความยาวนะจากตัวเดิม 10 นิ้ว ตัวนี้อยากใช้เป็น 11 นิ้วดูนะคะ ส่วนกล่องเขาจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะนะกล่องแบบนี้มาให้นะคะอันนี้เขาจะวางด้านล่าง อันนี้วางข้างบนเขาจะใส่กล่องมาแบบนี้นะคะ มาให้เรานะแบบนี้นะคะ ส่วนตัวสีแดงกล่องก็คนละสีกันนะคะ กล่องก็คนละสีกันนะ ส่วนที่เป็นสีแดง เดี๋ยวมาวัดให้ดูว่าความยาว 10 นิ้วเขายาวเท่าไหร่นะ10 นิ้วก็คือเขาวัดตั้งแต่ปลายนะคะ มาหาฐานตรงนี้นะได้ 10 นิ้วพอดีนะคะ เฉพาะตัวปากกรรไกรเฉพาะตัวปากกรรไกรถ้าวัดจากตรงนี้นะ ก็จะประมาณตัวนี้ประมาณ 4 นิ้วนิดๆนะคะ4 นิ้วนิดๆนะคะ ถ้าวัดจากฐานตรงนี้นะ ส่วนตัวที่ยาว 11 นิ้วนะวัดความยาวก็ 11 นิ้วนะคะส่วนฐานกรรไกรวัดจากช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวลองวัดให้ดูนะ นี่ก็ประมาณ 5 นิ้วนะคะ ความยาวของปากกรรไกรนะ ประมาณ 5 นิ้วนะคะ ถึงประมาณนี้ ใช้ดีนะ เดี๋ยวพี่อารีเอาพิกัดลงให้มา เดี๋ยวเราจะมาลองตัดดูนะคะ อันนี้ของเก่าแล้วนะคะ ของเก่าที่ตกหลายรอบแล้วมาดูก่อนนะ ตกเฟรมนะคะ ก็ยังคมอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ของใหม่นะคะ ของใหม่นะชอบมากนะคะ อันนี้เป็นผ้ายีน อันนี้เป็นผ้ายีนนะคะเอาซื้อมาใช้ในร้านเย็บผ้าร้านซ่อมแซมได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้ดีจริง ๆ แต่เราก็ระวังเรื่องของการใช้ด้วย เราก็เอาตัดเฉพาะผ้านะคะ เอาตัดเฉพาะผ้า อย่าไปใช้ตัดกระดาษนะ ความคมมันอาจจะหายไปนะคะอันนี้ 11 นิ้ว อันนี้ของเดิมนี่ก็ยังคมอยู่นะคะ ตรงกลางเขาจะมีร่องแบบนี้ด้วย สีดำนี่ก็มีนะ นี่ก็จะมีร่องช่วงกลาง เลือกซื้อมาใช้ได้นะคะ ถ้าชอบแบบหนักๆ ใหญ่ๆนะคะ ก็ 11 นิ้วได้ 12 นิ้วได้นะ แต่ถ้าชอบแบบเบาๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 9 นิ้วและ 10 นิ้วก็น่าจะโอเคนะคะ9 นิ้วและ 10 นิ้วก็น่าจะโอเคนะคะเลือกซื้อได้ตามชอบนะคะ กรรไกรตัดผ้ายี่ห้อพินเก็บ